ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับ มาพบกับผมอีกครั้งไกด์นุกลุกทุกงานนะครับ วันนี้จะมาในหัวข้อสอนทำเพจเพื่อขายของออนไลน์นะครับผม โอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับ สิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือเพจใน Facebook นะครับ สิ่งแรกที่เราควรจะไปทำนั่นก็คือเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Facebook ก่อน แต่ถ้าถ้าสำหรับใครยังไม่มีแอปพลิเคชัน Facebook นะครับ เราให้ทำการเข้าไปที่แอปเพื่อดาวน์โหลดก่อนนะครับผม ถ้าเป็น iPhone จะกดคำว่า App Store ตรงนี้นะครับ ตัวสีฟ้าๆแต่ถ้าเป็น Android ก็จะเข้าแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Play Store นั่นเองนะครับ ให้มาที่ปุ่มค้นหานะครับ และพิมพ์ภาษาอังกฤษคำว่า Facebook นั่นเองนะครับผม หลังจากนั้นให้เราทำการดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ สังเกตว่า Facebook จะเป็นไอคอนแบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นให้กดทำการดาวน์โหลดและเปิดขึ้นมา สำหรับผู้ที่ยังไม่มี Facebook นะครับ ก็ให้ทำการกดปุ่มด้านล่างนะครับ สมัครใช้งานนั่นเองนะครับ บริเวณด้านล่างตรงนี้นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับให้กดเริ่มต้นใช้งานกรอกชื่อนามสกุลของเราเข้าไปนะครับ อันนี้ผมจะขึ้นตัวอย่างเทสคร่าวๆเฉยๆนะครับผม จากนั้นให้ใส่วันเกิดที่เป็นข้อมูลเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นใส่เพศชายหญิงปึ๊บกดปุ่มถัดไป และก็ให้ป้อนเบอร์โทรที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ หรืออีเมลนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีอีเมลเนี่ยเราจะใช้เพียงแค่เบอร์โทรก็ได้นะครับผม โอเค เมื่อกรอกไปเรียบร้อยให้กดปุ่มถัดไปนะครับผม อ่า ณ ตอนนี้ผมขออนุญาต อ่า พอดีผมมีบัญชีแล้วนะครับ ผมก็จะ อ่า ทำการกดปุ่มเข้าสู่ระบบให้เพื่อนๆพี่ๆ กดปุ่มสร้างบัญชีและก็กำหนดรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ หน้าตาแอปพลิเคชัน Facebook เนี่ยก็จะเป็นดังนี้นะครับ บางคนก็จะไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็จะมีหมวดหมู่คล้ายๆกันดังนี้นะครับ อ่ะ มาดูกันที่หน้าแรกทำอะไรได้บ้างกันก่อนนะครับ อย่างแรกก็คือในรูปบ้านตัวนี้ อ่า มันก็คือหน้าจอหลักนะครับ ส่วนรูปตรงนี้ก็จะเป็นวิดีโอนะครับ ที่มีการไลฟ์สดอยู่นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นกลุ่มต่างๆนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเกมนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการแจ้งเตือนนะครับผม ที่เราได้มีการทำรายการต่างๆไว้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเมนู Setting ดูข้อมูลของเรานะครับ อ่า โอเค สำหรับการใช้งานต่อไปนั่นก็คือไปยัง ปุ่มสามปุ่มทางด้านล่างนะครับ มุมขวาล่างนะครับ หลังจากนั้นให้กดปุ่ม Page นะครับ นะครับ หลังจากนั้นเราจะเห็นเมนูคำว่าสร้าง ด้านบนใช่ไหมครับผม สามารถกดปุ่มสร้างได้เลยนะครับ จากนั้นกดปุ่มเริ่มต้นใช้งานนะครับ อันนี้หมวดหมู่ใดอธิบายถึงเพจของคุณนะครับ ก็ถ้าเราทำเกี่ยวกับอาหาร เราจะเปิดร้านอาหารเราก็กดปุ่มอาหารและเครื่องดื่มนะครับ พิมพ์อาหารปุ๊บแล้วเราก็กดติ๊กเข้าไปนะครับ อ่ะเราก็มาดูนะครับอ่า Facebook จะทำการแบ่งหมวดหมู่สินค้าของเรานะครับ อาหารและเครื่องดื่มของเรามันคือสินค้าและ บริการนั่นเองนะครับ ก็ใส่ไปเพิ่มนะครับ จากนั้นให้กดปุ่มถัดไปนะครับ และกด ชื่อเพจนะครับ สั่งอาหาร ออนไลน์ กรุงเทพอ่ะผมยกตัวอย่างตั้งชื่อเป็นอย่างนี้นะครับผม จากนั้นกดปุ่มคำว่าเสร็จนะครับ อันนี้หมายความว่าอะไรนะครับ ชื่อเพจของเรานะครับ จะชื่อว่าสั่งอาหารออนไลน์กรุงเทพนะครับผม อ่ะเราก็กดปุ่มถัดไปได้เลยนะครับ ส่วนในข้อมูล ที่ให้สั่งเว็บไซต์ตัวนี้นะ ถ้าใครมีเว็บไซต์ ก็สามารถกรอกเข้าไปได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเว็บไซต์สามารถกด กดปุ่มฉันไม่มีเว็บไซต์แล้วกดปุ่มถัดไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้กด ปุ่ม รูปภาพมาใส่ไว้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างผมใช้เป็นอันนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ถ้าใครมีรูปปกนะครับ ก็นำมาใส่ได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพหน้าร้านของเรา ซึ่งพี่ๆ อ่าสามารถใส่เบื้องต้นไปได้นะครับ แต่ อ่าเราจะสามารถกลับมาแก้ไขที่หลังได้นะครับ หลังจากนั้นกดปุ่มเรียบร้อยได้เลยนะครับผม อ่า ขั้นตอนที่สำคัญต่อไปนะครับ ต้องดำเนินการใดบ้างนะครับ ก็คือเชิญเพื่อนๆนั่นเองนะครับผม ถ้าเรามีเพื่อนคนรู้จัก นะครับ เราก็สามารถกดติ๊กถูกไปได้เลยนะครับ อ่า จากนั้นกดส่งคำเชิญนะครับ ก็จะเชิญเพื่อนๆรอบตัวเรานะครับ มากดไลค์กดแชร์เพจของเรานั่นเอง ส่วนคำว่าสร้างโพสต์นั่นคืออะไร นั่นก็คือการที่เราจะนำเสนอ รูปภาพ ที่เรามีนะครับ อาจจะเป็น เกี่ยวกับการขายของอ่ะอย่างผมยกตัวอย่างเป็นภาพกุ้งของผมนะครับ อ่า แล้วก็จะเขียนว่า ขาย กุ้งย่าง ชุดละ แปดสิบเก้า บาท จังหวัด กรุงเทพ ต้องขอไป กรุงเทพนะครับ ย่าน นวลจันทร์ ส่งฟรี อ่าโอเค เราให้ทำการกดปุ่ม แชร์ได้เลยนะครับผม อ่า หลังจากนั้นให้เรากดปุ่มแชร์ตอนนี้ได้เลยนะครับ รูปภาพ ที่เรา โพสต์ไปเมื่อสักครู่ก็จะขึ้น เรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมครับผม อ่า นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆต้องการแก้ไขข้อความ นะครับก็สามารถกดที่ปุ่มสามปุ่มบริเวณด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้น กดแก้ไขโพสต์นะครับ ส่งฟรี จ้าอ่าเพิ่มคำว่าจ้าเข้าไปแล้วกดบันทึกนะครับ อ่าโอเค อันนี้คำว่าจ้าก็จะขึ้นแล้วนะครับถ้าเราต้องการแก้ไขเพจนะครับ อ่ะเราก็กดปุ่มแก้ไขบริเวณด้านบนกดปุ่มแก้ไขนะครับ ซึ่งอ่า Facebook ก็จะเอารูปภาพ ที่เคยมีหรือว่าที่เราเคยโพสต์เนี่ย มานะครับ เพราะฉะนั้น เราสามารถ อ่า อันนี้เรากดปุ่มออกก่อนนะครับกด อ่า ให้ Facebook เลือกเราสามารถกดปุ่ม เพิ่มรูปภาพ อ่ากดที่ม้วนฟิล์มนะครับ ม้วนฟิล์มแล้วเราก็ไปเปลี่ยนรูปภาพนะครับ อ่าเราอาจจะเป็นรูปนี้นะครับผม อ่ามันซูมไป มันใหญ่ไปนะครับ ม้วนฟิล์มนะครับเราก็ไปเลือกรูปภาพใหม่ได้นะครับ อ่าผมอาจจะเป็นรูปนี้ อ่าเอาให้เห็นแบบสวยๆนิดนึงนะครับ กดปุ่มนี้ปุ๊บแล้วก็กดปุ่มบันทึกนะครับผม อ่าถ้าเกิดเปลี่ยนไม่ได้มันก็จะขึ้น อ่า ตรงนี้ครับ ต้อง แสดงว่ามันค้างนะครับ อ่าโอเค ผมแก้ไขภาพเป็นภาพไอ้ที่มีอยู่แล้วแล้วกันนะครับ อ่าอันนี้ เรามากดอ่าเปลี่ยนรูปภาพใหม่นะครับ รูปนี้แล้วกัน อ่า นะครับ กดปุ่มแก้ไขก็จะได้ เพจนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นวิธีการแรกที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ย มี Facebook Fan Page นะครับสำหรับให้คนเนี่ย สามารถเข้ามาดูรูปภาพข้อมูลของท่านนะครับ เพื่อที่จะสั่งซื้อสินค้าบริการของเรานั่นเองนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการ เข้าไปดูเพจของเรานะครับ เขาก็สามารถค้นหาคำว่าสั่งอาหารออนไลน์กรุงเทพได้เลยนะครับผม และวิธีการเข้าไปยังเพจ ที่เราตั้งไว้เมื่อสักครู่นะครับ กดไปที่จุดสามจุดนะครับ ถ้าเกิดแบบว่าเรากดเข้ามาใหม่นะครับ ปึ๊บ เข้าไปที่ Facebook นะครับ หลังจากนั้นกดที่จุดสามจุด ไปยังคำว่าเพจนะครับ เราก็ไปดูนะครับ ว่าเพจของเราที่สร้างไปเมื่อสักครู่เนี่ย ออยู่ไหนเนาะ นะครับ อ่ามาเจอแล้วอยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับ สั่งอาหารออนไลน์กรุงเทพนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาดูข้อมูลนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่เนี่ยยังไม่มีคนกดไลค์นะครับ ก็กดปุ่มเชิญเพื่อนตรงนี้ได้เลย นะครับ ก็อย่าลืมกดเลือกทั้งหมดเนี่ยก็จะเชิญเพื่อนใน Facebook ของเรามากดไลค์กดแชร์เพจนี้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนการเปิดเพจเพื่อขายของออนไลน์วิธีการแรกง่ายๆ เริ่มต้นเพียงเท่านี้นะครับ และนี่คือการวิธีการที่หนึ่ง ลองมาทำตามกันดูถ้าใครเจอปัญหาใด ก็มาคอมเมนต์บอกต่อกันได้นะครับ และผมจะมาช่วยหาวิธีแก้ไขให้ท่านเอง สำหรับวันนี้ ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกับตอนต่อไปจะทำอะไรกันต่อ ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ